เนี่ยแฟงมาหมด
เข้ามาเยอะ อ้าวแล้วชุบกูทำไม
สโลไว้สโลไว้สโลไว้
ถอยถอยถอย
โอ้
เอา
เฮ้ยเอาเรื่อง เฮ้ย
โดนได้ไงอ่ะโดนได้ไงอ่ะ
โอ้โหเป็ด
เก็บปืนได้เก็บปืนได้ เขาไม่เห็นนี่
ตีตาย
เฮ้ยไปไหนแล้ว ไม่วาร์ปอะไรอย่างนี้
พากูอยู่ไหน
เฮ้ยฮะเค
จีน่าคม
ไหนไงกู เอาเลยมากจริง
ยิงเลยนะ เนี่ยพี่ดาวจะลงแรงแต่ยิงไม่ได้
โอ้ยจะโดน
วับ วับ
เปิดสมมติ
มีนะเลยนะโอ้ย
โอ้ย โอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยมันดักว้ามา
ไม่อยากกระสุน
เหี้ยกระสุน
เหี้ยกระสุนจัง
ช่วงนี้กระสุนแพงอ่ะ
ใครเป็นไงเอา ไอ้เหี้ยมาไงเนี่ย
ดีจริง
ดีจริงจริง อ่ะ
That's quite big. Impressive.
โดนนะรอโดนนะ
โอ้ยติงติงต้องฮิวเฮ้ย โอเคต้องฮิวแล้ว โหลด
เฮ้ยในซ้ายตัวนึงในซ้ายตัวนึง
โอ้ยเอาไปกูตัว
โอ้โหเอ้ยไม่ไฟไม่โดนไฟไม่โดนไฟไม่โดน
โดนโดนโดน เย้
โอ้ยเฮียกูโดนไอ้เหี้ยกูโดนเฉย
โอ้เป้โอ้
โอ้เป้อยากกินมีเดียมแรก็ไม่บอก
เลือดมันเหลือแค่นั้นนะ
สวยไอ้
หลังหลังซ้ายหลังซ้าย
คือเราเป็นตอนที่เราปีไปเพเยอร์น้อยไปแล้ว
นี่เล่นบักกี้เหรอ
กูแบบกูให้10แปดสกายเลยอะก็ไม่เห็นนะ ไม่เห็นจอด้วย
ไม่ทันแล้ว
ไม่เห็นจอ
มันหนีไปไหน โอ้ยดิ
เฮีย ไม่สนใจเลย
โดนใจเฮ้ยโดนยิง
ไอ้เอาเป็นไงพี่บอกแล้วมันมีไง
โอ้โหแวนโน่ต้องถอยก่อน
ไอ้เชี่ยตาฟ้าไอ้สัตว์
ร่วง
คายบอดไอ้บอดข้างนึงตอนนี้
ตัวไหน
อัพดาวเลยพี่อัพดาว
เดี๋ยวพี่ต่อโดนไก่ยิงตาย
อุ้ยอุ้ยเลย
ไม่อะไรอ่ะ ทำไมเขาไม่โดนไก่ กูเลยวะ
โดนแต่ไม่ตาย
ไอเดียวผมเปิด
มันอยู่เอเวน
ในเกมเสียงมันโคตรเบาอ่ะ
เก็บออฟกูด้วย
อยู่ตรงไหน
น่ะตกน่ะ
เลือดเหลือ11
โง่ที่ผ่าน
You will not kill my ally.
กว่านะผมรู้มันจะทำอะไร
เฮ้ย
สวย กว่านะอย่าไปห้าวกับมันเลย
เฮ้ย rotate ไม่เสี่ยงต่อไป B นะ
พี่เป้อะไรพี่เป้ลอยพี่เป้ลอย
เป้เป้
โอ้โหอยู่ด้านบน
ไป B แล้ว
เป้พี่เป้ต้องใส่สุดแล้วเป้พี่ไม่ได้กดชิปไม่ได้แล้วมันเลย
เดี๋ยวถึงตากูกันเดี๋ยวกูเอาว่าตอนไหน
อุ้ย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 
เฮ้ย
เอาเลยพี่เป้
เอาเลยเป้
ว้ายเฮีย35
แตก
เนี่ยมันชอบจริงด้วย
ยิงเลย
โอ้โหแม่งมาเป็นล้านจริงเลย
เขายิงได้ไงวะเขาแทงเลย
แต่ไม่ได้เสิร์ฟไม่น่าปรับสูตรได้ไม่ได้เสิร์ฟกินแรมโหด
เฮ้ยใจ
หิวปะวะ
เอาเลยนะพี่
อยู่ไว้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 ตัวนึง
เอ้าตายเฮ้ยโคตรแฮกเลยกู โดนยิงเข้าหัวน่าเกลียดเกิน
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รู้สึกว่าไม่แย่เท่าไหร่
โอ้ฟ้า
reload ให้ต้องเปิดตีป่ะหรือไง
เอาไม่อยู่
ไม่
ไล่ สองตัว กำลังเข้า เฮ้ย ไป วางหนักเอลบอล ไล่ซีที
เฮ้ยโดนล็อกหนึ่งน่าจะเอโบ
อ้าวอุ้ย
เฮ้ยเจ็ดโอ้ยเจ็ดโดนแฟนเจ็ดแต่หน้าเลยเอามันเอามันเอามัน
ตาย
รอกูฟื้นฝีมือกลับมาก่อนไอ้เหี้ย
ในเก้าอี้ใหม่ยังไม่ชินยังไม่ชิน
ว่าละ
ฝีมือกูเท่าเดิมตลอดปี
อ๋ออ๋อ
เอ้ยใจเย็นพี่ เอาระเบิดใส่กันเฉย
ไม่มีสู้ไอ้ดีกว่าไม่เอาดีกว่า
อ๋อ
นี่แหละอนาคตดูจะเป็นแบบ
พี่โต
ไอ้เหี้ยอย่ายิงกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ตายแล้ว19ไม่เล่นแล้วมันทอมไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่มาโอเค
ไม่เล่นแฟนทอมเลยไอ้เหี้ยยิงไม่โดนพี่
แปด
เฮ้ยเดี๋ยวพาสซีฟ
โหลด
ที่พาสซีฟนั้นพาสซีฟ
อ้อยบิมโบบิมโลบิมโล
เวนนั้น
กำแพงแตก
ไอ้ดีเรื่องไงพี่
โอ้ไม่ตายสักตัว
เฮ้ย เฮ้ย ทีระวังแฟงตัน แตก
เฮ้ยเฮีย
ไป
ตันฟินิกสวย แค่นี้ว่ะบีม รีโหลด
เป็นฟีโน่เหรอ Spike down B.
สวย
One enemy remaining.
เจ๊อยู่ในนั้น
เหล่าเลยเหล่าเลยพี่ไม่เหล่าเลยถือมีดวิ่งเลย
นั่นน่ะอยู่ในนั้น
เขาเหล่าตรงนั้นแหละ
แปดได้
เข้าบีหมดแล้วเข้าบีหมดแล้วเข้าบีหมดแล้ว
นีออนนะ
เฮ้ย แล้วมาไงเนี่ยเดินกันเป็นเพื่อนเลย
เฮ้ยหลังกูหลังกูหลังกูพิซซ่าพิซซ่า
แอนิเมชั่นสี
ซ้ายให้
ขวาได้
ขวามี
One enemy remaining.
พี่
สวย
พี่คม
พี่บอกซ้ายผมมันขวา
ฮัลโหล
ต่อไปบีแฟต
นีออน
แตกรอบ
โอ้ย78 78 78
นีออนมีด
ร่วง
พี่ร้านได้ส้นตีนมากเลย
ตาย
โอเค มี
จะมีด้วยว่ะ
สวย
ดันแม่งแล้วกูไม่รอเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้ฟักเซฟ
จอเลยจอเลยจอเลย
Last player standing. One enemy remaining.
หลังเราไปบ่
ได้แล้ว
ทาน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 
เอาไปเซฟให้
เซฟเอาใหม่
เซฟอะไร
แล้ว
อะไรแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยร้านแห่งกันได้ผลเฉย เออ
ผมโลผมโลผมโล
สแกน กำลังวาง ตรงนั้นตรงนั้น
เฮียกูยิงอะไรเนี่ยอ๋อกูยิงไม่โดนเลยสัตว์
ล่วง
ในมิดตอนนึง
ล่วง
ไอ้ใต้เตียงมึงใต้เตียงมึงใต้เตียงมึง
ไปที่ไหน เอ้ยไอ้ นี่แหละ
ไอ้เหี้ย
มิดเหรอ เฮ้ย เอ้า
ยิงไม่ตายเดี๋ยวอี
Spike down B.
เอ้า
มิดมิดมิดในหน้ามาจากมิด
โอ้ย